พอใจผลงานไหม
พอใจครับ
จุดไหนที่เราพอใจครับไฟต์นี้เราทำได้
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายเตะฉายได้เลยเนาะ
ครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างอะ
ก็ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่
ครับ
ของเขามีจุดไหนที่ทำให้เรามีสะดุ้งออกอาการแต่ยังทนได้ไหม
ก็
จักรจีตรงนี้จักรจีตรงคอยจุดอ่อนเหมือน
ไอ้วงในความแข็งแรงครับ
อืมวงในเขาแข็งแกร่งเหมือนกันนะ
กันเนี่ย
ครับ
เราจุดไหนที่เรามาแก้โดยเฉพาะเลยไฟต์นี้
ไปได้แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าเจ็บแขน
ก็วงในนี่แหละครับ
วงในเลย
ครับ
พ่อไทยแลนด์สอนเราว่าแก้ทางมายังไงไฟต์นี้
ไล่แขนเนี่ยครับไล่แขนวงในครับ สู้ครับ
มั่นใจตั้งแต่ยกไหนเป็นพิเศษไหม
ตั้งแต่ไอ้ปลายยกสามครับ
ไปยกสามเนี่ยมั่นใจว่าชนะแน่นอนเลยนะอ๋อคู่ชกเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ครับ ก็มาดีครับ
อ่าชนะมากี่ครั้งแล้วเรา
ครับ สามสามครั้งครับ
สามครั้งติดแล้วใช่ไหมชกมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว
ครับ สี่สิบสี่ครั้งครับ
สี่สี่สี่สิบห้าละไปในสี่สิบห้าละ
ชนะกี่ครั้ง ชนะกี่ครั้งจำได้ไหม
ชนะ สามสิบห้าครับ
โอ้โหชนะสามสิบห้าครั้งเลย
ครับครับจดไว้อยู่ครับ
ชกสี่สิบห้าครั้ง
ตัวเองไม่เคยจดนะ
ครับ
โอ้โหเราเราเราเอ่อถอดแบบใครมาเป็นพิเศษไหมชื่นชอบใครนักมวยไทยเนี่ยพ่อเปล่าหรือไง
ก็ชื่นชอบเอ่อ
ใครบอกเลย
ตะวันฉายครับ
อ๋อตะวันฉายที่ตะวันฉายนะอ้าวทำไมไม่ชอบพ่ออ่ะ
ก็ชอบอยู่ครับ
ไม่ทันไม่ทันเขาไม่ทัน
อ๋อเขาไม่ทันรุ่นพ่อ
ไม่ทันเขาชอบตะวันฉาย
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้าย่างสิบหกครับ
จังหวัดไหนครับ
อ่าจังหวัดสกลนครครับ
อายุสกลนคร
ครับ
อ่าเอาเอาเอกมีอะไรถามไหม
อ้าวพี่วันนี้ตอนแรกแก้แก้มายังไงครับ
อ่า
เจอสินธรรม
คือเราผมว่ามันไม่ให้เขาขึ้นคอ
อย่าให้ขึ้นคออย่างเดียว
ตั้งแขน ตั้งแขนไล่แขนเพราะว่าเพราะว่าวงนอกวงนอกเราดูเรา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 จะได้เปรียบเขา
แล้วตั้งแขนไม่สู้แขนได้ อ่า
เราจะได้เปรียบเขา
อ่าเล็กกว่าแต่ว่าฝีมือดีถ้าตั้งแขนได้คือจบเลยใช่ไหมพี่พี่กัดน้องเท่าไหร่กันแน่อะพี่
ครับ ถูกต้องครับ พิกัดนี่ร้อยแปดแปดเก้าสิบได้อยู่
แปดเก้าสิบได้เพราะว่าใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมครับใหญ่ขึ้นมากี่โลได้ครับพี่
ครับผม ประมาณช่วงนี้ประมาณสองโลเนาะประมาณโลสองโลครับสองโล
กี่โลนะพี่ โลสองโลประมาณสองโล
น้อง น้องเคยได้แชมป์อะไรบ้างไหมตั้งแต่ชกมา
เป็นแชมป์ชมรม
มวยสยาม
มวยสยามของภาคเหนือครับ
ภาคเหนือเหรอรุ่นไหน
ร้อยห้า
รุ่นร้อยห้าปอนด์เรา
อ๋อรุ่นร้อยห้าปอนด์เหรอ
เราชนะไอ้
เอ่อเจริญเงินบุรณามวยไทยครับ
อ๋อ
ไอ้เจริญเงินชนะ
ไฟหน้าเจอใครดีพี่
อ๋อ
อ๋อ
สักสองช้อยไหมไม่ไม่ต้องบอกว่าให้โปรโมเตอร์จัดนะในมุมพี่อ่ะ
อ่า
ก็
ไอยอดเอกกับเพชรเอเชียครับ
อ่าตอนตอนแรกจะเจอใครนะวันเนี้ย
น่า อยากจะแก้มือไอ้เนี่ยไอ้เพชรเอเชีย
เพชรเอเชียเคยแพ้มา
อืม
เราแพ้
วันนั้นแตกด้วยนี่เป็นการแตกครั้งแรกในชีวิตด้วยใช่ปะ
เราแพ้นอกเขามา
ครับอ่าอยากแก้มือเพชรเอเชียแล้วแล้วมีใครอีกมียอดตอนแรกวันนี้เจอยอดเอกเหรอ
ใช่ครับ เพชรเอเชีย
ครับ
ยอดเอกครับ
อ่าในรุ่นนี้ร้อยแปดร้อยเก้าเพชรยินดีมีใครอีก
เยอะนะพวกนิโรธพวก
อ่า
นิโรธนิโรธเนี่ยหนักหนักหน่อย
อ่ามินิจะจะจะหนักหน่อย
เป้าหมายนี่แชมป์รุ่นรุ่นไหนวางไว้
น่าจะร้อยแปดได้ครับ
ร้อยแปดร้อยแปดปอนด์ตอนนี้พิกัดเท่าไหร่ที่ทำทำได้ต่ำสุดต่ำสุดพิกัด
ร้อยแปดเนี่ยนะครับ
อ๋อร้อยแปดต่ำสุดก็พิกัดนี้ใช่ไหมที่เป้าหมายวางไว้ตรงนี้
ร้อยแปดได้ ครับ ครับผม
อ่าอ่ะพี่จะได้ฝากฝากแฟนมวยติดตามลูกชายหน่อยพี่
ก็ฝากแฟนหมัดมวยนะครับผมลูกชาย จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่าครับผมค่ายสิทธิ์ชายแดนเนาะ
ครับผม อ่า ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์ครับผมฝาก
ครับผมเอาน้องฝากอ่าฝากฝากแฟนมวยหน่อย
พี่พี่ไทยแลนด์ทำไมช่วงหลังเขาเขาดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เพิ่มอะไรเข้าไป
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ช่วยเชียร์กัปตันทีมครับ
ก่อนหน้านี้มันมัน
เอาละครับผมไอ้หนูนี่คือเป็นน้อง
มีมี
ช่วงหลังๆเนี่ย
ชายเนาะ
มีลูกเอว
คือ
คนละแม่
บางเมื่อก่อน
น้องคนละแม่
คือ
นะมีแพ้มีชนะ
เอาละครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
ผมดูคือเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อ่าหนึ่ง
เป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นความรับผิดชอบ
สองนี่เต็มเวทขึ้นไหม
ใช่
อ่าสองนี่เริ่มแกร่งขึ้น
ตอนนี้คือ เราไม่ต้องบอกเรื่องการฟิตซ้อมเราวางโปรแกรมให้ลูกว่าทำทำทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บเขาจะทำตาม
อ่ะฮะ อ่า
step ของเราไป
เมื่อก่อนจะมีแพ้มีชนะมีออนแอนให้เห็นตอนนี้คือแข็งแล้วก็ฝีมือคือคือรอบจัดกว่าเดิม
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปที่เห็นเห็นเลย
ครับผม เห็นคือ เราจะมีเตะซ้ายต่อยซ้าย
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไม่มีเหรอ
ไม่มีเตะอย่างเดียว
อืม
เตะอย่างเดียว
เราเป็นมวย ซ้ายซ้ายพี่นะซ้ายแต่ง
ปกเมื่อก่อนปกติเมื่อก่อนเขาเป็นเขาเป็นมวยขวานะ
ครับแล้วมาซ้ายแต่ง
แล้วผมมามาดัด
ตอนนี้ก็มีเตะซ้ายจิ้มซ้าย
แล้วผมมาหัดเป็นมวยซ้ายผมผมมองว่า
อ่า
มวยซ้ายจะชกยากกว่า
ครับ
จะทำให้คู่ชกเราเขาจับทางเรา เราเรายากหน่อย
โอเคครับ